สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆไปทุกพื้นที่ทุกกลุ่มเพื่อน สมาชิกชาวเกษตรทุกท่านที่กำลังรับชมทาง YouTube ในขณะนี้ด้วย อันนี้ก็จะพามาดูข้าวกขหกหนึ่งนะครับผม ในช่วงที่ ข้าวกำลังเป็นทุ่งรวงสีทองนะครับผมเป็นทุ่ง รวงสีทอง คือจะพามาเดินดูว่า พร้อมจะเก็บเกี่ยววันไหนนะครับผม ว่า มันเหลือง พร้อมกัน มากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็จะพา มาดูกันกับข้าวกขหกหนึ่ง อายุประมาณแปดสิบ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดวันนะครับผม แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด ก็ เป็นข้าวกขหกหนึ่ง อายุเก้าสิบวันนะครับผมอายุเก้าสิบวัน ข้าวตอนนี้ก็อายุมันไม่ใช่แปดสิบกว่าวันเนาะข้าวเจ็ดสิบกว่าวัน เจ็ดสิบเจ็ดวันนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดวัน ก็จากสิ้นเดือนนี้ก็จะ กำหนดเก็บเกี่ยวจริงๆคือวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับกำหนดเก็บเกี่ยวแต่ ส่วนมาก ถ้าเป็นข้าวกอขอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอายุร้อยวัน หนึ่ง ร้อยยี่สิบวันหรือ เก้าสิบวันคือมันก็ ส่วนมากมันจะเก็บเกี่ยวก่อนกำหนดห้าวันนะครับผมก็จะเก็บเกี่ยวกำหนดก่อนกำหนดห้าวัน นะครับผมก็อย่างของผมก็น่าเก็บเกี่ยวก่อนกำหนด ห้าวันนะครับน่าจะ เสาร์อาทิตย์นี้ ก็น่าจะว่าจะให้รถมาลงนะครับเลยวันนี้ก็ต้อง พามาเดินดู ว่าข้าวเหลืองพร้อมกันขนาดไหนว่าตรงไหนยังมีเขียวมั่ง ที่ ว่าจะพร้อมเกี่ยวหรือไม่พร้อมนะครับผมจะเดินพามาเดินดูกันถ้าอย่างบางจุดยังเขียวอยู่ก็น่าจะ ประมาณกลางอาทิตย์หน้าก็น่าจะเก็บเกี่ยวนะครับผม เดี๋ยว มาดูกันครับผม นี่ก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ ก็เจอปัญหา ข้าวเขาเรียกว่ากำลังเป็นทุ่งรวงสีทอง ปัญหาหลักๆคือนกลงมากินนะครับผม คือแถวนี้ เขาเรียกว่า มีผมเจ้าเดียวเนาะเขาเรียกว่ามีผมเจ้าเดียวที่ ปลูก ข้าวกข เจ้า สองเจ้าตรงนี้ครับกับตาด้วย ของตาที่ติดกันแกก็เพิ่งเกี่ยวไป แต่ก็หว่านใหม่ก็เพิ่งได้ ข้าวก็ได้ประมาณ เดือนหน่อยๆนะครับผม นี่ก็พามาดู ทั้งสองบิ้งเลยนะครับพามาดูทั้งสองบิ้งเลย นะครับผมก็ กำลังเป็นทุ่งรวงสีทองนะครับกำลังเป็นทุ่งรวงสีทอง บิ่งบนนี้ก็จะดูงามหน่อยนะครับเพราะ อ่าเขาเรียกว่ามีเวลาได้แตกกอเพราะ มันไม่เหมือนบิ่งล่างบิ่งล่างคือ ข้าวอายุได้เจ็ดวันเจอฝนยาวตลอด จนกระทั่งเหลืองนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็หลายพื้นที่ก็เขาเรียกพายุอีกลูกหนึ่งเข้ามาแล้วเนาะ แต่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะจังหรือเปล่านะครับผมทางพิษณุโลก คือข้าวก็เริ่ม เหลืองพอจะได้เก็บเกี่ยวแล้วด้วยก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเสาร์อาทิตย์นี้ ก็วันนี้วันพุธนะครับผมพฤหัสศุกร์เสาร์อีกสามวันน่าจะไม่เสาร์ก็อาทิตย์นะครับผมสอง สามสี่วันเนี่ยครับผมก็น่าจะ เก็บเกี่ยวได้นะครับดูตาม เดินดูแล้วก็ข้าวก็ ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมข้าวเหลือง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะ เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะลงได้ครับน่าจะลงได้ครับ อย่างปล่อยนานไม่ได้ครับปล่อย นก นกลงแบบ กินแบบกินน่าเกลียดเลยครับผมโอ้ยแบบเราไม่มีเวลาเพราะมันต้องทำงานประจำด้วยนะครับ ไม่มีเวลาได้ มาไล่ นะครับผมก็รับมีงานประจำ ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องช่วงนี้ต้องเก็บเกี่ยวหนีนกด้วยนะครับผม ก็ วันนี้เลยพามาเดินดู ว่า เนี่ยครับเนี่ยเป็นฝูงเลยครับเนี่ย กินกินน่าเกลียดเลยกินแบบ แทบ เหลือแต่รวงข้าวอะครับผม มันได้ลง เนี่ยครับจุดตรงเนี้ยเพราะเขาเรียกว่า ผักปอดนาด้วยนะครับมันก็ มันฆ่าไม่ตายนะครับผม ฆ่าสองรอบสามรอบยังไม่ตายผักปอดนาแล้วก็ปัญหาคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่นกมันลุมเลยครับผมนกก็จะลงจุดตรงนี้ครับผม ข้าวก็ ก็แทบจะ เขาเรียกว่า เหลือแต่รวงนะครับเนี่ยครับผมเนี่ย เหลือแต่รวงข้าวเลย ก็ เจอนก ลง ลงมาเป็นฝูงเนี่ยครับผมไล่กัด โอ้ยดื้อจริงๆนกพวกเนี้ยไล่ไม่ค่อยจะไป ต้อง พอที่จะเก็บเกี่ยว <laughs> หนีนกด้วยนะครับผมแต่ก็น่าจะ เหลือง น่าจะเหลืองก็ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม สองสามวันนี้ก็น่าจะได้เก็บเกี่ยว ก็จะได้นัดรถลงเข้ามานะครับช่วงนี้ก็ปัญหาเรื่องรถเกี่ยวไม่มีปัญหา เพราะ อ่า เกี่ยวก่อนข้าวนาปีเนาะ เขาเรียกเขาเรียกว่าเกี่ยวก่อนข้าวนาปีมันก็เลยไม่มีปัญหากับเรื่องคิวรถ นะครับผม ก็ที่ลงรีบลง คือ ตอนแรกว่าจะลงข้าวกขแปดห้านะครับถ้าแปดห้านี่มันก็จะไป ได้เก็บเกี่ยวอยู่ประมาณ เกือบ เรียกว่าเกือบจะพร้อมกับข้าวนาปีเลยต้องรอบนี้เลยต้องลงกขหกหนึ่งนะครับผมว่ากขหกหนึ่งมันก็จะได้เกี่ยวก่อนข้าวนาปี นะเราก็จะไม่มีปัญหากับเรื่องคิวรถนะครับรถเกี่ยว พอตอนนี้เขาจองกันตั้งแต่ จองกันตั้งแต่ ข้าว ตั้งแต่ ก่อนเก็บเกี่ยวเดือนสองเดือนเนี่ยครับหรือบางทีเขาเขาก็จะจองเป็นประจำทุกปี ว่า ตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนขึ้นไปนี่ก็ เขาก็จองคิวรถกันไว้แล้วนะครับผม ของผมก็เลยต้องลงข้าวกขหกหนึ่ง เพราะมันจะได้เก็บเกี่ยวก่อนเขาก็เราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องคิว รถเกี่ยวด้วยนะครับผม พามาดูกันนะครับผมเป็นยังไงมั่งหลายพื้นที่ รอลุ้นน้ำหนักรอลุ้นราคาด้วยนะครับผมรอบนี้ผม ลดปุ๋ยแบบไปเกินครึ่ง คือลดปุ๋ยไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ผมไม่ไหวปุ๋ยมันแพงครับปุ๋ยแพงมากๆผมก็มาฉีด อาหารเสริมทางใบเอานะครับผมก็จะเป็นผมใช้อยู่ทีบอมอยู่นะครับผมก็ ทำก็ดูแล้วก็โอเคครับแต่รอลุ้นน้ำหนัก คือข้าว ต้นแข็งแรง ออกรวงสุดนะครับผม ก็เหมือนว่าได้ บำรุงรากบำรุงต้นไปด้วยนะครับผมได้เขาเรียกว่าข้าวได้ดูดซึมธาตุอาหารได้เต็มร้อย ข้าวก็จะสมบูรณ์ รอลุ้นแค่น้ำหนักนะครับเพราะผม ลดต้นทุนมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับปกติใช้ปุ๋ยอยู่ สี่ห้า ลูก รอบนี้มาใช้ปุ๋ยอยู่สองรอบเนี่ยผมใช้ปุ๋ยสองกระสอบนะครับผมสองลูกนะ แค่ เดี๋ยวลูกปุ๋ยก็ลูกพันกว่าบาทแล้วนะครับไม่ไหว ต้นทุน สู้ไม่ไหวกับต้นทุนแพงเกิน เพราะถ้า ข้าวได้ราคาสูงนะครับถ้าข้าวได้ราคาสูงนี่คือเรา มันมันมันก็น่าจะสมดุลกันหน่อยแต่นี่คือข้าว ผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เห็น ที่เขาเก็บเกี่ยวไปโซน เลยเลยสวนไปหน่อยนะครับก็ ก็บอกว่าอยู่ที่เกวียน เจ็ดพัน แปดพัน นะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย อยู่นะครับผม แต่ผมไม่มั่นใจว่า ช่วงที่ของผมนั้นจะได้ราคาขนาดนั้นไหมปกติ ช่วงนี้ที่เก็บเกี่ยวของทุกปีก็ผม น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย ครับต่อเกวียนนะครับไม่เคยได้สูงกว่านั้นเลย ในข้าวรอบนี้ของทุกปี ก็ ก็เลย ถ้าหมดรุ่นนี้รุ่นต่อไปรอบต่อไปอ่านะถ้ารอบต่อไปนั้นมันราคาได้ราคาแน่ครับผมก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับ ก็เขาเรียกว่าต้องรอลุ้นนะครับผม ครับก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมถ้าในช่วงเก็บเกี่ยวถ้าตรงกับวันหยุดเดี๋ยวผม จะ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมในช่วงเก็บเกี่ยว เดี๋ยวรอน่าจะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผม พอข้าวก็ เหลืองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม รอลุ้นด้วยว่าพายุยังไง ลูกนี้นะครับผม ก็ต้องรอลุ้นด้วยนะครับแล้วก็ รอลุ้น ทางราคา <laughs> รอลุ้นว่าผลผลิตจะได้ ตามเป้าหมายที่เราเคยทำหรือเปล่าเพราะเราลดต้นทุนมาเยอะมากนะครับผม ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้นะครับกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหรือจะเพิ่มเติม หรือจะแนะนำแนะแนว ในเรื่อง การเกษตรทำไร่ทำนาด้วยนะครับผมก็ยินดี นะครับผมเพื่อว่าเอามาเขาเรียกว่า มาประยุกต์ใช้กับที่สวนที่ช่องบ้านสวน บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม ฝากด้วยกับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ